ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรฉบับย่ออริยสัจ 1. อิทังโขปนะภิกขเวทุกขัง อริยสัจจังชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายสาทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนาลภติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา 2. อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคาสาคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา 3. อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอสิวิราคนิโรธจาโคปฏินิสักโคมุติ อนาลโย 4. อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ คำแปล 1. ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกข์ขออริยสัจคือแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์แม้ความเศร้าโศกเสียใจความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ก็เป็นทุกข์โดยย่ออุปาทานขันธ์สอบเป็นทุกข์ 2. ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขสมุทัยสัจคือตัณหาอันทำให้เกิดอีกประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัดมีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา 3. ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขนิโรธอริยสัจคือความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะความละความสละทิ้งความพ้นความไม่อาลัยในตัณหา 4. ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจคืออริยมรรคมีองค์นี้แลได้แก่ 4.1 สัมมาทิฏฐเห็นชอบ 4.2 สัมมาสังกัปปะดำริชอบ 4.3 สัมมาวาจาเจรจาชอบ 4.4 สัมมากัมมันตะกระทำชอบ 4.5 สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ 4.6 สัมมาวายามะพยายามชอบ 4.7 สัมมาสติระลึกชอบ 4.8 สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ